สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง สิบหก วัน สิบหก ทีม ตามติดความพร้อมของทุกสโมสรในไทยลีกหนึ่งฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง วันนี้เป็นคิวของสโมสรยักษ์หลับอดีตแชมป์ไทยลีก สอง สมัยอย่างโปลิศ เทโรนะครับหรือว่า บี ซี เทโรศาสนะเดิม ก่อนหน้านั้นในชื่อเก่านะครับเคยเป็นอดีตรองแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว ถือว่าเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มฉบับแรกๆในวงการฟุตบอลบ้านเรา แล้วก็เคยมี Golden Generation ในยุคของต้นนฤบดินทร์ธนบูรณ์เกษารัตน์ พิรพัฒน์โนชชัยยาชนาทิพย์สงกระสินรวมถึงอดิศรพรหมรัก ก็อยู่ในชุดที่เคยคว้าแชมป์ลีกคัพมาแล้วในปี สองพันสิบสี่ นั่นคือยุคที่ดีที่สุดอีกยุคหนึ่งของเทโรเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของการคว้าแชมป์ลีกและการเล่นในสโมสรชิงแชมป์เอเชีย แต่หลังจากนั้นฟอร์มรูดนะครับ เทโรอาจจะไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ที่มีเงินถุงเงินถังอีกต่อไป และพวกเขาเนี่ยก็ร่วงตกชั้นลงไปก่อนที่จะกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดในซีซั่นที่ผ่านมา และก็ประคองเอาตัวรอดได้สำเร็จ ฉะนั้นครับสูตรสำเร็จจากการที่พวกเขาสามารถที่จะอยู่รอดบนลีกสูงสุดได้ ก็เริ่มจะจับทางได้แล้วนะครับว่าจะต้องเล่นแบบไหน และก็ช่วงเวลาไหนที่พวกเขาต้องเสริมต้องลุยต้องบุก โค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชค ผ่านการคุมทีมในลีกสูงสุดจากการที่พาทีมขึ้นชั้นมาจากลีกรอง ผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีของทางโค้ชอ้นนะครับ แต่ขุมกำลังของสโมสรอื่นเนี่ยก็จะเป็นคำตอบว่าโปลิศ เทโรเตรียมทีมดีแค่ไหนและตัวที่เสริมเข้ามาตอบโจทย์จริงหรือไม่ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงต่างชาติแทบจะยกชุดเหมือนกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับ การกลับมาสู่เวทีลีกสูงสุดของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาก็ต้องเจอกับหลากหลายบททดสอบที่สำคัญครับเรื่องของขุมกำลังระยะเวลาการแข่งขันที่ยืดเยื้อนานกว่าปกติจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า สุดท้ายพวกเขาเอาตัวรอดได้ครับกับงบประมาณที่มีจำกัดจบอันดับ สิบเอ็ด ของตารางได้ผลงานชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สิบสี่ เก็บไปได้ทั้งสิ้น สามสิบหก คะแนนด้วยความยิ่งใหญ่ที่เคยทำไว้ในอดีตแน่นอนครับพวกเขายังมีความกระหายอยากจะกลับไปให้ถึงจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จบฤดูกาลทีมก็เดินหน้าเสริมทัพแข้งไทยฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นอานนท์สมกรห้องเครื่องดาวรุ่งอนาคตไกลจากนครราชสีมาที่เคยไปฝึกกับเลสเตอร์ในโครงการฟ็อกฮันเจนภพโพขีกองหน้าของตราด เอฟ ซี วันชัยจารุนงครานแบ็กซ้ายที่ยืมมาจากแบงคอกยูไนเต็ดรวมถึงการเซ็นสัญญากับธีรเทพวิโนไทยจากชลบุรีเข้ามาแบบถาวรสักทีอีกทั้งยังเติมเต็มในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยครับกับกิติพงษ์ภูแถวเชือกจากสุโขทัย เอฟ ซี และบรรดาของดีจากลีกรองทั้งหลายที่พร้อมจะสอดแทรกทั้งอดุลสารามสามานดาวยิงตัวจี๊ดจากสงขลา เอฟ ซี กิติภาคอุปชาคำกองกลางในวัย สามสิบเอ็ด จากเกษตรศาสตร์ส่วนแข้งไทยของเดิมก็ยังมีเก็บแกนหลักเอาไว้บางส่วนทั้งอาทิตย์บุตรจินดาเอกชัยสำเรชุมพลบัวงามสิทธิโชคทัศนัยสัญชัยนนทศิลารวมถึงนายทวารตัวเก่าอย่างประสิทธิ์พดุงโชคขณะที่บรรดาขุมกำลังต่างชาติก็เปลี่ยนแปลงโละแทบยกชุดไม่ว่าจะเป็นดราแกนบอสโควิชควอนไดฮีเตียโกชูลาป้ารวมถึงบาโบมาร์คแลนดรีเหลือไว้เพียงแค่ไอแซคฮอนนี่แนวรับตัวเก่งของทีมและโดมินิกตันกองหลังทีมชาติมาเลเซียในโควต้าอาเซียนจากนั้นก็เดินหน้าเสริมแข้งนอกเข้ามาแบบจัดเต็มทั้งเอวันโดรเปาลิสตากองหน้าชาวบราซิลที่มีส่วนช่วยพาเชียงใหม่ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายานชุนอาอดีตกองหลังดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จากอินชอนยูไนเต็ดเข้ามาเติมเต็มในโควต้าเอเชียและล่าสุดก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวไม่นานพวกเขาได้ตัวโควต้าแข้งต่างชาติรายสุดท้ายอย่างเลสลี่อับโบห้องเครื่องชาวกาน่าที่อยู่โยงกับนครปฐมยูไนเต็ดมานานกว่าแปดฤดูกาลจนได้รับฉายาว่าเจ้าชายนครปฐมแม้ว่าจะเล่นแต่ในลีกรองช่วงหลังมาหลายซีซั่นติดๆกันแต่ด้วยคุณภาพฝีเท้าของแข้งรายนี้ก็ไม่น่าจะปรับตัวยากเท่าไหร่กับการขึ้นไปเล่นบนลีกสูงสุดโดยเข้ามาแทนที่ของริชาร์ดซูกุต้าปาซูศูนย์หน้าชาวเยอรมันอดีตเยาวชนอินซีเล็กที่ดึงตัวมาจากโซอีแลนด์ เอฟ ซี ทีมในดิวิชั่นสองของเกาหลีใต้แต่ว่าดันได้รับบาดเจ็บและไม่ได้ไปต่อกับทีมก่อนจะเปิดฤดูกาลขณะเดียวกันเมื่อมีแข้งใหม่เข้ามาเยอะก็ตัดสินใจปล่อยนักเตะไทยที่มาอยู่ในแผนการทำทีมออกไปหลายต่อหลายคนจากซีซั่นที่แล้วเพื่อไปแสวงหาโอกาสใหม่ๆทั้งณรงค์จันทร์เสวกวรรณพลปุษปาคมสันติธรลัทธิรมอดิศักดิ์ศรีกำปังจตุรงค์พิมพ์คูณชมพูแสงโพรวมถึงกิรติเขียวสมบัติเมื่อดูจากการเปลี่ยนถ่ายขุมกำลังของโปลิศเทโรที่พาเหรดย้ายเข้าย้ายออกกันหลายต่อหลายคนเรียกได้ว่าเหมือนเป็นการล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดก็ส่งผลให้รูปโฉมของทีมในฤดูกาลใหม่นั้นจะแตกต่างจากเดิมพอสมควรไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูจะมีการแย่งชิงมือหนึ่งกันอย่างเข้มข้นระหว่างประสิทธิ์พดุงโชคในทวารตัวเก่าที่ได้ไปต่อกับการเข้ามาใหม่ของกิติพงษ์ภูแถวเชือกซึ่งจุดนี้จะยิ่งส่งผลดีกับทีมที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นเร่งโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาส่วนตำแหน่งเซนเตอร์ที่น่าจะยึดการเล่นสามคนเป็นหลักจากเมื่อซีซั่นก่อนก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเพราะนอกจากไอแซคฮอนนี่ที่เป็นแกนหลักเดิมแล้วก็ยังมีนักเตะอย่างชุมพลบัวงามที่พร้อมจะสอดแทรกและที่น่าติดตามก็คือในรายของโดมินิกตันแนวรับทีมชาติมาเลเซียว่าจะยกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาได้ดีขนาดไหนรวมถึงคนใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มอย่างยางจุนอาแนวรับที่มีประสบการณ์ในเคลีกเกาหลีใต้มากว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนัดขนาบข้างด้วยวิงแบ็กทั้งสองฝั่งที่มีหลากหลายตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นณัฐพลสุขชัยแกนหลักทางฝั่งขวาหรือจะใช้ความเก๋าของเอกชัยสำเรที่คอยสลับกันเมื่อซีซั่นก่อนส่วนทางซ้ายก็ยังมีสัญชัยนนทศิลาเป็นตัวหลักบวกกับความสดของวันชัยจารุนงครานที่เข้ามาช่วยเติมเต็มโยกมาดูแดนกลางก็ยังมีแข้งเก่าคอยยืนแกนหลักอย่างสิทธิโชคทัศนัยที่เป็นตัวคอยเก็บกวาดทำลายเกมคู่แข่งพร้อมกับอัดแน่นด้วยแข้งต่างชาติรายใหม่ที่เข้ามาอีกคนอย่างเลสลี่แล้วก็มีกิติภาคอุปชาคำแข้งเก่าที่เพิ่งจะคว้ามาร่วมทีมเช่นเดียวกับอานนท์สมกรอีกหนึ่งดาวรุ่งฝีเท้าดีที่พร้อมสลับสับเปลี่ยนกันเล่นตามสถานการณ์ทำให้กองกลางของพวกเขาดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเมื่อรวมกับของเดิมอย่างอเล็กซานเดอร์ซิกฮาร์ดก็ทำให้มีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น ส่วนขุมกำลังในแดนหน้าเมื่อซีซั่นก่อนมักจะใช้การเล่นแบบสามประสานโดยมีอาทิตย์บุตรจินดาที่สภาพร่างกายสมบูรณ์เต็มร้อยเป็นตัวเป้าหลังจากเมื่อซีซั่นที่แล้วมีอาการบาดเจ็บรบกวนจนพลาดการเล่นไปหลายนัดไหนจะมีธีรเทพวิโนไทยอีกหนึ่งแข้งมากประสบการณ์ที่คว้าตัวมาร่วมทีมแบบถาวรแล้วพร้อมแข้งใหม่อย่างอดุลสารามสามานเจนภพโพขีและเลสลี่อับโบในโควต้าต่างชาติก็จัดว่ามีความหลากหลายพอตัวบวกกับความมั่นใจของทางโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคที่ยืนยันจากปากในช่วงเปิดตัวสโมสรว่าปีนี้ทีมของเขาพร้อมและลงตัวกว่าซีซั่นที่แล้วทำให้ยิ่งน่าดูน่าติดตามขึ้นไปอีกระบบการเล่นที่คาดว่าจะใช้ในกรณีได้ผู้เล่นสมบูรณ์มากที่สุดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมชุดเต็มของทีมมังกรโล่เงินก็คือ สามสี่สาม ผู้รักษาประตูยังคงเป็นประสิทธิ์พดุงโชคส่วนสามกองหลังมีเฉลิมศักดิ์อักขีไอแซคฮอนนี่และยางจุนอาวิงแบ็กซ้ายเป็นวันชัยจารุดงครานวิงแบ็กขวาเป็นเอกชัยสำเรคู่กลางกนกพลปุษปาคมกับเลสลี่อับโบส่วนสามประสานในแดนหน้าอาทิตย์บุตรจินดาเอวันโดรปาลิสตาและธีรเทพวิโนไทยนอกจากแผนการเล่น สามสี่สาม และพวกเขาก็ยังสามารถยืดหยุ่นในแดนบนได้ด้วยนะครับจะเห็นได้จากซีซั่นที่แล้วที่ทางโค้ชอ้นนั้นมีการปรับเปลี่ยนมาใช้กองหน้าสองคนในบางนัดเพื่อดึงผู้เล่นลงมาอัดแน่นในแผงกองกลางเป็น สามห้าสอง ก็สามารถทำได้ดีและขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเกมที่เผชิญด้วยมองภาพรวมและจุดเด่นของโปลิศ เทโรทีมนี้ถือว่าตัวเลือกหลากหลายมากขึ้นและก็ลงตัวเรื่องความสดกับความเก่าที่ผสมกันขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกใช้หรือว่าจัดตัวอย่างไรในแต่ละเกมแล้วขุมกำลังหลักที่ยืนเป็นแกนในแต่ละตำแหน่งก่อนจะเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปเมื่อซีซั่นที่แล้วบรรดาแข้งฝีเท้าดีทั้งไทยแล้วก็โควต้าต่างชาติในแบบจัดเต็มน่าจะทำให้พวกเขาสามารถยกระดับขึ้นมาได้จากเดิมอย่างแน่นอนส่วนจุดด้อยเดียวก็คือการปรับจูนทีมจะสามารถผสมผสานวัตถุดิบนักเตะที่มีทั้งเก่าและใหม่ให้เข้ากันได้เร็วขนาดไหนเพราะต้องไม่ลืมว่าการเปลี่ยนแปลงทีมที่เยอะแบบยกชุดนั้นปัญหาจะเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของความต่อเนื่องแม้ว่าจะมีตัวหลักยืนเป็นแกนอยู่แต่ละตำแหน่งก็ตามแน่นอนโค้ชอ้นและก็ทีมงานรับรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีและควรจะเน้นเป็นพิเศษในช่วงของการฝึกซ้อมเพื่อให้ขุมกำลังที่มีเล่นเข้ากันลงตัวที่สุดก่อนจะออกสตาร์ทลีกเมื่อชั่งน้ำหนักขุมกำลังของโปลิศ เทโรก็ต้องย้อนไปถึงซีซั่นก่อนนะครับฤดูกาลที่แล้วถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมตีคู่มากับ บี จี ทีมแชมป์ของปีที่แล้วได้อย่างน่าสนใจแต่ดันมาเจอพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนการแข่งขันไปหลายเดือนความต่อเนื่องตรงนั้นก็หยุดชะงักแล้วก็กลับมาไม่ได้จนในที่สุดเนี่ยต้องมาลุ้นหนีตกชั้นอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันก่อนจะกลับมาเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำในช่วงปลายๆของเลขสองฉะนั้นในปีนี้ถ้าเกิดพวกเขายังสามารถทำผลงานได้อย่างร้อนแรงเหมือนในปีที่แล้วช่วงออกสตาร์ทบางทียักษ์หลับอย่างโปลิศ เทโรก็น่าจะฟื้นคืนชีพกลับมาอยู่ในจุดที่ดีกว่าที่ควรจะเป็นอยู่ในช่วง สองสาม ซีซั่นที่ผ่านมาก็มีความเป็นไปได้ปิดท้ายโปรแกรมเดือนแรกของมังกรโล่เงินก็คือการเล่นที่เขาพลองสเตเดียมรังเหย้าชั่วคราวดวลกับสมุทรปราการซิตี้อีกหนึ่งทีมแกร่งภายใต้การคุมทัพของอิชิอิที่แม้จะเสียขุมกำลังหลักออกไปหลายคนแต่ก็ประมาทไม่ได้แถมนัดนี้ยังไม่ใช่การเล่นในบ้านที่คุ้นเคยของโปลิศ เทโรก็อาจจะเป็นเกมที่เล่นแบบค่อนข้างระมัดระวังเพราะว่านัดแรกของฤดูกาลก็คงไม่มีอะไรที่ง่ายเสมอไปดูจากโปรแกรมการออกสตาร์ทในเดือนกันยายนทั้งหมดก็บอกได้เลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่หนักของโปลิศ เทโร เผลอๆเนี่ยอาจจะหนักกว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยซ้ำนะครับทั้งการออกสตาร์ทเจอกับทีมหัวแถวช่วงสองเกมแรกไหนจะด้วยสถานการณ์บ้านเมืองด้วยนะครับที่ส่งผลให้พวกเขาเล่นในบ้านของตัวเองไม่ได้ในช่วงแรกมันก็ทำให้อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าโปรแกรมในช่วงสี่เกมหลังจากนี้พวกเขาจะจูนกันติดหรือไม่เก็บแต้มได้ตามเป้าหมายหรือเปล่าสภาพจิตใจจะเป็นอย่างไรและมันจะกระทบต่อช่วงเวลาหลังจากนั้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ทางกลับกันถ้าเกิดทำผลงานได้ดีเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องที่วางไว้ผมก็มองว่ามังกรโล่เงินชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่สามารถยืนระยะในลีกได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาครับเพราะว่าขุมกำลังที่เติมเต็มเข้ามาเนี่ยเริ่มจะมีสควอตผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้แถมโปรแกรมในซีซั่นนี้เนี่ยไม่ได้เตะติดต่อกันด้วยนะครับเป็นการเตะแบบสัปดาห์ชนสัปดาห์ก็ทำให้สามารถปรับแก้ระหว่างทางได้ด้วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับแฟนๆของมังกรโล่เงินหรือว่ามังกรไฟเดิม ขอให้ทีมทีมนี้กลับมาเป็นบิ๊กเนมได้เร็วๆนะครับแต่ณวันนี้ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้กลับมาทุ่มเหมือนเดิมแล้วและก็ทำทีมแบบอยู่กับความเป็นจริงโดยใช้โค้ชลูกหม้อของทีมครับที่ช่วยในการที่จะดันผู้เล่นขึ้นมาก็ต้องดูด้วยนะครับว่าระบบ Academy ที่เคยมีอยู่ของโปลิศ เทโรเนี่ยจะสามารถส่งผู้เล่นขึ้นมาเติมเต็มได้เหมือนสโมสรอื่นๆหรือเปล่าเพราะอันนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ทำทีมแบบยั่งยืนและทำให้ทีมสามารถเกิด Golden Generation ได้เหมือนในยุคของเจชนาธิปได้อีกครั้งหนึ่งและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับคิดไซด์โค้ง สิบหก วัน สิบหก ทีมเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวของสโมสรไหนใกล้จะครบแล้วนะครับ สิบหก ทีมก็ฝากติดตามกันด้วยในหัวข้อของ สิบหก วัน สิบหก ทีมใน YouTube Channel ของเราลองดู playlist กันได้นะครับอยู่ด้านบนเลื่อนไปดูแล้วกดดูรายละเอียดของทุกทีมก่อนที่จะดูบอลในช่วงฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มขึ้นสวัสดีครับ